มาแล้วครับ งานลอกร่องบายจานลง วันนี้จะพามาดู ลอกร่องน้ำ โอ้เดินมาไกลอะ นะครับ ลอกร่อง สวยๆ ร่องเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ฝีมืออยู่นะครับ นายจันลง ใช้แบบตักงัดตักงัดขึ้นมานะครับ โอ้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่